ค่ะไปไปชมตลาดกันเลย
อ่า ว่าว่าว่าเดี๋ยว
ช่วยกดติดตามอีสานซูดที่ช่อง YouTube และเพจแหน่เด้อค่ะพี่น้อง
นะเข้ากล้องต่างๆเลย
ค่ะ อีสานซูดมาบุกตลาดบ้านเฮาค่ะบัดตลาดบ้านหนองบาก บ้านหนองลาดนี่ล่ะ ตรงข้ามเยื้องๆโรงเรียนนั่น อ่าหนองลาดวิทยาคารบ้านเฮาเด้อ
เนี่ย
กำลังตั้งข้างหลัง
ไล่เลยเนี่ยนะของจูนะ
ค่ะไปไปชมตลาดกันเลย
อ่า ว่าว่าว่าเดี๋ยว
อ่าร้านแรกร้านแรก
ไล่เลยเดี๋ยวไล่เลย อันแรกเนาะ
ร้านแรกมีไก่
ขายไก่ป่ะ
ขายไก่ ไก่บ้าน
โอ้
ปกติปกติก็จะมีผักขายด้วยผักสวนครัว
พ่ออย่างนั้นนี่พ่ออย่างนี้
ชื่อหยังจ้ะ พ่อเคนบ้านจำปา
โอ้ โอ้บ้านจับปานะครับนะครับ
จ้า ไปเดินเดินดู
โอ้ อันนี้ไอ้เพิ่งอยู่ครับแต่ยังมาแล้ว อ้าว
ร้านที่สอง ขายยังขายยัง
ลูกชิ้นหนึ่งค่ะ
โอ
แม็กหนึ่งโค้โคตร
โอ้
นุ่งนึ่งสุกเกินไป
อืม
โอ้โห ขายอะไรจักบาท
ห้าบาทชิ้นละห้า
ทีละห้าบาท
ไม้ละสิบไม้ละห้า
โอ้
ที่ร้านแม่ยังค่ะร้านแม่ยัง
แม่แม่หยังครับเนี่ย
แม่ปุ๊กจ้า
อ๋อครับ
ร้านแม่ปลูกขายทุกวันปะค่ะ
จะ ตามตามนัดค่ะตามนัด
ตามนั้น
<laughs>
อ่าไปโชว์ร้านต่อไป
เนื้อวัวนะคะ เนื้อเขาอยากได้
ไร
เนื้อสดๆมา
อ่าสวัสดีค่ะ
ปลา จ้า
อันนี้
ครับ
สวัสดีค่ะมาทายโปรโมท
ร้านเจ๊อะไร
เจ๊หลินเจ๊หลิน
ร้านเจ๊หลินโอ้ขายผล
อ๋อไหนเจ๊เหรียญ
จ้า
ไม้
ผลไม้ก็มี
โอ้มีกับข้าวด้วย
กับข้าว
มีต้ม
จ้า
อย่าง
หมกปลา
อันมีหมกปลา
เขากำลังไลฟ์สด
มีหมกปลา
ขายพะโล้
มีผักไข่พะโล้ต้มจืด
โอ
โอ้ผ้ลไม้ก็มีเยอะแยะเลย
เยอะแยะค่ะ
โอ้
แค่ยืนนั่นน่ะ โอ้ ผู้ใดยังบ่ทันได้ได้
ได้ดี
ขายทุกวันไหมคะ
จ้าเดี๋ยวมาทุกนัด
เดี๋ยวมาทุกนัด
อ่ามาทุกนัดว่ะ
สาวลูกสาว
ความร่อยแล้วมันนี่น่ะ
ใส่คนนอนได้ไง
สวัสดีค่ะเหลือแค่นี้
เอาคุณมาขายตรงนี้บัดนี้
เหลือแค่นี้แหละค่ะ ตลาดนัดกระขาย
อ๋อครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ อันนี้ร้านร้านแม่อะไรคะ
อันนี้คุณแม่พร คุณแม่นครคาลี
คุณแม่พร
โอ
แม่พรบันจำปาจ้า
้ครับ ครับ
จ้าขายอะไรคะขายอะไรบ้าง
ขาย มีมะนาวด้วยค่ะ มีมะนาวถุงละสิบบาท
มีมะนาวมี
โอ
กระสอบละสิบบาท
้
แล้วก็น้ำแก้วละห้าบาทค่ะ
แก้วละห้าอ่าอุดหนุนอุดหนุนนี่เอาเลยเอาเลยคนละแก้ว
ครับ อ่าซื้อเลย
เหลือแค่นี้ละค่ะ หมดแล้วเอามาร้อยแก้ว
ต้องรีบอุดหนุนแล้วมันจะหมดแล้ว
โอ้โหเอา
เอามา
เอาเลยหมดเร็วมาก
โอ้ หมดแล้วค่ะ
อ่ะหยิบเลยเลย
อ่าขายดีขอบคุณนะคะ
ได้แล้วได้แล้ว เหลือแค่นี้ สุดท้าย มานขนาด
เกือบประพัน
ขายทุกวันใช่ไหมคะ
ขายทุกวันค่ะหน้าโรงเรียนทำบวรด้วยนะคะ
ขายทุกวัน เข้า หน้าโรงเรียนทำบวรด้วย
อืมครับ
ได้
กินแล้วสวยกินแล้วรวยกินแล้วเฮง
อ่าคร
เอ อั
บ อืมครับ
ไปเฮงเฮงมันมันเลยร้านไป
ขอบคุณค่ะ มะนาวถุงละสิบบาท ลูกที่ขายข้างบ้านข้าว เอาบ่หน่อย
อ่าร้านต่อไป มีแตงโมด้วยมีขายผลไม้
เรียนนะลูกนะมืออื่นมาอุดหนุนแม่นะเด้อ
มีกล้วยทอดด้วยนะคะ
แตงไทย
ไป โอ้
แม่หยังครับนี่ร้าน
ร้านแม่อะไรคะ
ร้านไอ้
ร้านเปิ้ลค่ะ ร้านพี่เปิ้ลร้านพี่เปิ้ลน้องลาก
อ๋อครับ มีไอ้โอ้กล้วยทอดนะ
กล้วยทอดสวยสวย น่ากิน มาอุดหนุนด้วยนะคะ
ขายหน้าหน้าโรงเรียนธรรมบวร ค่ะ หน้าโรงเรียนมัธยม
ขายหนูได้ซื้อ
อ่า อ่าโฆษณาเลยครับอ่า
ไก่ย่างด้วยนะเนี่ยมีไก่ย่างด้วย
เอามาทางนี้
เฮ้ยอย่าบังกล้องอีกนะ มีไก่ย่างด้วยนะคะไก่ย่างก็มีตัวละกี่บาทคะ
สิบบาทค่ะ
อ่า
ไก่ย่างตัวละสิบบาท
ไก่ย่างมี
ปลาอะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาเรียกอะไรนะปลาจอม
ใช่
อ้าว
ยัง
ส้มปลาน้อย
ส้มปลาน้อย
ส้มปลาหน่อย
ส้มปลาน้อยเจ๊ไปนู่นนู่นถ่ายไปแล้ว
อ๋อ
มีเจ๊ไปด้วยเจ๊ไปนางลาด
อันนี้นะ
อ่าอันนี้ร้านเจ้าของตลาด
โอ
สวัส้ดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มี
ปลาดุกครับนี่
ปลาดุกย่าง
ปลาดุกย่างหมูแกงหน่อไม้
แกงหวาย แกงหน่อไม้ ทำเองเนี่ย
โอ้ครับมันแซ่บมันแซ่บ
เอาอุดหนุนด้วยนะคะ
ครับ <laughs>
อันนี้ ร้านแม่อะไรคะ
ร้านแม่วันนาค่ะ
แม่วรรณาขาย
ขายน้ำปั่น
น้ำปั่นมีขนมปัง
น้ำปั่น
ขนมปังด้วย
ปิ้ง
โอ้
ค่ะ
ขนมปังปิ้งนะ
โอ
ค่ะ
้ น้ำปั่นแก้วละเท่าไหร่คะ
มีสิบกับยี่สิบบาทค่ะ
มีสิบกับยี่สิบบาท
สิบกับยี่สิบบาท
ร้านเจ๊ติ๋มค่ะเจ๊ติ๋มหนองบาก
อ่า นั้นก็ได้
อ่า
ราคาเนาะ
โอ้มีข้าวจีด้วยนะ
อ่าอ่ามีข้าวจีด้วย
นี่มีข้าวจีด้วยไปขายข้าวจี ข้าวจีมาแล้วเท่าไหร่
ข้าวจีแซ่บๆอ่าโอ้หอมหอม
ไม้ละห้าบาทโอ้ไม้ละห้า อ่ามาร้านตาตุ้ยมาร้านตาตุ้ย
เรื่องนี้ เรื่องนี้ก็ยังบดเต็มนะครับเลยนะกำลังสร้าง
เอากล้องเอากล้อง
มาครับ
อ่านี่ร้านตาตุ้ยนี่นี่เนี่ย หน่อไม้มัดละเจ็ดบาทเลย
ห้าบาท
มัดละยี่สิบบาทจากสวนเลยนี่มีผักพายนะ
อืม พักพาย
กับข้าวด้วยนี่
โอ้ครับ
ถุงละเจ็ดบาทนี่
ยี่สิบ
ถุงละยี่สิบบาทโอ้
ยี่สิบบาท มาอุดหนุนครับเดี๋ยวมาอุดหนุน
ร้านแม่รัตนาพรนี่มีก๋วยเตี๋ยวข้าวขาหมูก็มี
ก๋วยเตี๋ยวสี่สิบบาทแถมน้ำฟรีหนึ่ง
อ้าวฝากร้านฝากร้าน
ครับ
ขวดค่ะ
อ่า
โอ้ก๋วยเตี๋ยวสี่สิบแถมน้ำฟรีหนึ่งขวด
ขอเชิญทุกคนนะคะ
รสชาติอร่อยนะ มีที่นั่งพร้อมนะครับเนาะ
เอาล่ะนี่คือมาหมือนนี้
มีที่นั่งเรียบร้อยวันนี้เขาไปธุระ
เออวิวงามวิวงาม
ปกติขายอย่างนี้ร้านลาบ
เอ อ
จ้า
แต
แต่สวยงามมากเลยร้านนี้
่ ที่เหลือกำลังขึ้นนะกำลังขึ้น เยอะเลยวันนี้
แล้วก็มีร้านเนื้อวัว
อ่า
หมดแล้ว
นะโอ
เนื้อวัวหมด
้
เนื้อวัวมาชั่วโมงเดียว
แล้ว
โอ
เนื้อวัว้ยี่สิบโลชั่วโมง
ขายดีเลย
ขายหมดเลย ขายดีค่ะ เนื้อวัวยี่สิบโลเมื่อเช้า ขายชั่วโมงเดียวหมด
ขายดีเลย โอเค
อ่า
บอกมาอุดหนุนนะอ่า
ขอบคุณค่ะที่รับติดตามรับชมนะคะ
อ่าดีครับ
ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย